สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานเจ้าตัว CACTUS TF นะครับ ก็จะเป็นตัว Broadcast สำหรับ Facebook นะครับ โดย step แรกนะครับ ให้เรามาทำการคลิกเพิ่มใน Chrome นะครับ คลิกเพิ่มส่วนขยายนะครับ จากนั้นมันจะมีหน้า pop-up ขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งสำเร็จนะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกกากบาทนะครับ จากนั้นมาคลิกที่เจ้าตัวส่วนขยายนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปจิ๊กซอว์นะครับ ให้เรามาทำการคลิกปักหมุดนะครับ เจ้าตัว TF นะครับ จากนั้นให้สังเกตนะครับว่ามันจะมีตัวไอคอนของเจ้าตัว TF โผล่ขึ้นมานะครับ step ต่อไปนะครับ ให้เราไปยังหน้าโปรไฟล์ Facebook ของคนที่เรากำลังจะบอร์ดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Facebook ของผมเองนะครับผมก็มายังโปรไฟล์ Facebook ของผมนะครับ จากนั้นผมก็จะมาทำการคลิกเปิดโปรแกรมเจ้าตัว TF นะครับ เมื่อเราคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างให้เรากรอก username และ password นะครับ ซึ่ง username กับ password ตรงนี้เราจะได้มาจากไหน ก็คือมันจะได้มาจากการที่เราซื้อ VIP นะครับ จากแอดมินนะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองใช้งานฟรี เราจะเปิดให้ทดลองฟรี 3 วันนะครับ โดยให้ติดต่อเข้าไปยัง LINE นี้นะครับ ไลน์บอดแคสต์ นะครับ สามารถติดต่อไปภายในระยะเวลาตามที่กำหนดได้นะครับ 8 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ จากนั้นผมก็จะมาทำการกดล็อกอินนะครับ เมื่อผมทำการล็อกอินสำเร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาโปรแกรมมาแบบนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับ ให้เรามาสังเกตตรงเลือกแฟนเพจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกสำหรับ Account ที่เรากำลังจะบอร์ดนะครับ มาเลือกให้ถูกนะครับ อย่างผมก็จะบอร์ด Account นี้นะครับ ไลน์บอดแคสต์ Unlimited จากนั้นก็ให้เรามาดูในส่วนของตรงความเร็วนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับ ในเรื่องของความเร็ว เราสามารถปรับความเร็วให้มันเร็วขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่ให้มันเสร็จเร็วขึ้น แต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงนะครับ ว่าถ้าเราปรับให้มันเร็วขึ้น อาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดน Facebook บล็อกก็ได้นะครับ ขอแนะนำว่าให้เราเลือกปกติก็ได้นะครับ ทางระบบที่เซตออกมาแล้วนะครับ เพราะมันจะดู safe ที่สุดแล้วนะครับ จากนั้นในส่วนของจำกัดการส่งต่อนาทีนะครับ 255 เนี่ยก็คือใน 1 นาทีนะครับ จะส่งข้อความให้ไม่เกิน 255 ข้อความนะครับ เมื่อมันเกิน 255 ข้อความใน 1 นาทีนะครับ ทางระบบจะทำการหยุดรอให้ครบ 1 นาทีนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มส่งต่อนะครับ ส่วนหยุดชั่วคราวทุกกี่นาทีตรงนี้ก็คือเมื่อเราทำการบอร์ดมาเรื่อยๆนะครับ จนเวลามันรวมกัน 20 นาทีปุ๊บ ก็จะให้มันทำการหยุดนะครับ โดยให้มันหยุดทุกๆ 3 นาทีนะครับ เมื่อเราบอร์ดจนครบ 20 นาทีปุ๊บ ระบบจะทำการหยุดส่งชั่วคราวนะครับ 3 นาที เราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ ตามที่แต่ละคนสะดวกนะครับ แต่ว่าถ้าปรับให้มันไวขึ้นอาจจะต้องรับความเสี่ยงเพิ่มนะครับว่าจะโดน Facebook บล็อกก็ให้เซตอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะดูปลอดภัยที่สุดแล้ว ในส่วนของผู้เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นให้เราเนี่ยใส่จำนวนผู้เริ่มต้นนะครับ อย่างเช่นมีผู้ใช้ 1,000 คนนะครับ ถ้าเราต้องการเริ่มบอร์ดตั้งแต่คนแรกก็ให้เรามาใส่เลข1อย่างนี้นะครับ ส่วนถึงผู้รับนะครับ ก็คือสมมติว่าเพื่อนเราตะกี้เนี้ยมี 1,000 คนใช่ไหมครับ ก็ให้เริ่มบอร์ดตั้งแต่คนที่ 1 ก็จะไปจบที่คนที่1,000นะครับในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นให้เราสามารถใส่คอนเทนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะพิมพ์ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ข้อความไปได้นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะทำการบอร์ดส่งไปยังลูกค้านะครับ ในส่วนของไฟล์ตรงนี้นะครับ เราสามารถแทรกรูปภาพหรือวิดีโอเข้าไปได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นไฟล์รูปภาพแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปในแถวเดียวกันแบบนี้นะครับ ข้อความจะถูกส่งไปก่อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยไฟล์รูปภาพนะครับ จะถูกส่งต่อตามมานะครับ หรือจะใช้อีกวิธีก็ได้นะครับ มาในฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเราต้องการให้รูปภาพเนี่ยมันไปก่อนก็ให้เรามาทำการคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่นี่เพื่อเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์รูปภาพหรือไฟล์วิดีโอนะครับ จากนั้นก็คลิก Open นะฮะ จากนั้นก็กดเพิ่มไปในรายการนะครับ จากนั้นอยากจะให้ข้อความเนี่ยมันตามมาที่หลังต่อจากรูปภาพนะครับ ก็ให้เราทำการใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นแถวตรงนี้มาต่อกันนะครับ รูปภาพก็จะถูกส่งไปก่อน ก็จะตามด้วยข้อความนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของเวลา broadcast ตรงนี้นะครับ เราจะมีการเซตเวลาได้นะครับ ว่าจะให้มันเริ่มทำการยิงบอร์ดช่วงเวลาไหนวันไหนนะครับ เผื่อในกรณีที่ไม่สะดวกดูหน้าคอมนะครับ ก็เซตเวลาให้มันสามารถ broadcast เองอัตโนมัติได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจะตั้งเวลานะครับก็ให้มาคลิกตอนนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของถ้าใครเป็น VIP นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นข้อความตรงนี้ครับ เขียนว่า VIP นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาสังเกตปุ่มดึงลูกเพจนะครับ ในตัวของเริ่ม broadcast เนี่ย ให้มันสั่งให้มันเริ่ม broadcast นะครับ ให้เรามาดูตรงปุ่มดึงลูกเพจก่อนนะครับ เจ้าตัวปุ่มดึงลูกเพจตรงนี้มันจะทำการไปขอข้อมูลจำนวนเพื่อนที่อยู่ในเพจของ Account นี้นะครับ เราจะได้มาเป็นไฟล์ text ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ผมก็จะทำการคลิกดึงลูกเพจนะครับ จากนั้นก็มันจะขึ้นโลโก้หมุนๆตะกี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นข้อความด้านซ้ายบนนะครับ ว่าตอนนี้เราดึงลูกเพจไปกี่คนแล้ว แล้วก็มีจำนวนลูกเพจทั้งหมดกี่คน เมื่อมันไอ้หมุนๆตรงนี้มันสำเร็จนะครับ มันหายไปและขึ้นตรงนี้มาแทนนะครับ ก็ให้เรามาดูที่ตรงปุ่มนี้นะ มันเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ หลังจากที่เราดึงลูกเพจเสร็จนะฮะ ก็มันจะให้เราดาวน์โหลดลูกเพจนะครับ ให้เราทำการคลิกดาวน์โหลด เราก็จะได้ไฟล์ text ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเปิด เห็นไหมครับว่าเราจะได้ข้อมูลของลูกเพจมานะครับ ข้อดีของการที่เราดึงลูกเพจแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ text แบบนี้นะครับ ก็คือว่าเมื่อทุกครั้งที่เรา broadcast นะครับ ระบบเนี่ยมันจะทำการไปดึงลูกเพจมาก่อน เมื่อดึงลูกเพจเสร็จเนี่ยมันถึงจะเริ่ม broadcast ไปนะครับ ซึ่งถ้าเรามาทำแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับ อาจจะเกิดความล่าช้าในการ broadcast นะครับ แต่ถ้าเรามาดึงลูกเพจไว้ก่อน เราสามารถที่จะ Copy ทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ อย่างเช่นพรุ่งนี้เราก็ต้องบอกให้คนนี้อีกแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเอาข้อมูลลูกเพจตรงนี้นะครับ เอาไปใช้ในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องมากดดึงลูกเพจบ่อยๆ หรือว่ากด broadcast แล้วให้มันไปดึงลูกเพจบ่อยๆนะครับ โดยวิธีเอาตัวไฟล์ตรงนี้ไปใช้นะครับ ให้เราทำการคลิกเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นให้เราทำการคลิก Copy นะครับ จากนั้นให้เรานำมันมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการเอาข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ text ทั้งหมดมาวางไว้ในช่องนี้นะครับ ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ ว่าเรามีจำนวนลูกเพจทั้งหมดกี่คน เราจะเห็นว่ามันเขียนว่า 49 คนนะครับสำหรับ Account นี้ ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนผู้รับนะครับเป็น 49 นะครับโดยผมอยากจะให้มันเริ่มต้นบอร์ดตั้งแต่คนที่ 1 นะครับ ไปจนถึงคนที่ 49 ก็คือคนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนคอนเทนต์ตรงนี้สักครู่นะครับ ผมก็จะมาทำการแก้ไขนะ ผมจะไม่ส่งข้อความไปด้วยนะครับ ผมจะทำการกด delete ตรงนี้ไปนะครับ โดยผมจะส่งไปแค่รูปภาพนะครับ เพราะว่าในรูปภาพผมมีเขียนข้อความเอาไว้อยู่แล้ว หรือเราก็สามารถใส่ข้อความไปให้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ ผมก็จะทำการใส่คอนเทนต์ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะกดเพิ่มไปในรายการนะครับ จากนั้นผมจะทำการเริ่ม broadcast นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม broadcast นะครับ ให้เรามาทำการกดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถมองเห็น log ต่างๆนะครับ ที่ทางระบบทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นตอนที่เราเริ่มบอร์ดนะครับ แล้วก็ไอ้กดคลิกตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการบอกสถานะต่างๆนะครับ ว่าเรา broadcast หาใครอยู่คนไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม broadcast นะครับ เราจะรู้เลย ผมจะทำการคลิกเริ่มบอร์ดเลยนะครับ เมื่อมันขึ้นมาแจ้งเตือนว่าคุณต้องการส่งข้อความรายการนี้ หรือไม่ให้เราตอบ yes นะครับ ถ้าเราจะเริ่มบอร์ด เมื่อเราทำการคลิกเริ่มนะครับ มันจะขึ้นด้านซ้ายบนขึ้นมานะครับ ว่าเริ่มบอร์ดแล้ว นี่นะฮะ เห็นไหมครับว่า log มันจะขึ้นบอกนะว่าเราทำการ broadcast ถึงคนไหนแล้วนะครับ มารอดูกันครับว่าตอนมันเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างครับ เมื่อผมได้ทำการกด broadcast ไปนะครับ ข้อความก็จะถูกยิงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าข้อความจะถูกยิงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันเสร็จนะครับ เห็นไหมนี่ครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ เมื่อมันทำการครบ 100% นะครับ Broadcast ก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ ให้เรามาทำการกดคลิกเปิด log ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า มันจะขึ้นสีแดงบางอันนะครับ มันจะเขียนว่าไม่สำเร็จนะครับ มันก็จะบอกว่าเราส่งให้คนไหนแล้วมันไม่สำเร็จ มันเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือถ้าใคร broadcast อยู่แล้วติดปัญหาอะไรนะครับ สามารถเปิด log ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการแคปภาพนะครับ ส่งไปให้แอดมินนะครับทำการเช็คนะครับได้นะ เสร็จตรงนี้ไปแล้ว ให้เรามาทำการสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นปุ่มขึ้นมา1ปุ่ม หลังจากที่เราทำการ broadcast สำเร็จนะครับ มันก็คือปุ่มดาวน์โหลดเฉพาะที่สำเร็จนะครับ เจ้าตัวดาวน์โหลดเฉพาะที่สำเร็จกับดาวน์โหลดลูกเพจตรงนี้จะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าดาวน์โหลดเฉพาะที่สำเร็จเนี่ย เราจะทำการดาวน์โหลดข้อมูลของลูกเพจ ที่เราทำการ broadcast สำเร็จนะครับ ไม่เหมือนที่เราทำการดาวน์โหลดขอข้อมูลลูกเพจนะครับ เราสามารถเนี่ยนำข้อมูลตรงนี้ ไปใช้ในครั้งต่อๆไปได้นะครับ สัก 2 วันแล้วก็ทำการดึงลูกเพจใหม่เนี่ยก็จะดีเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งและวิธีการใช้งานเจ้าตัว TF นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ ไลน์บรอดแคสต์ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วทำการทักไปได้เลยนะครับ มีแอดมินตอบให้ตามเวลาเลยนะครับ ขอบคุณครับ